สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ แม่มาหลังบ้านจ้ะ มาชมขนุนด้วยค่ะลูกดกมากจ้ะ แต่ลูกเขาไม่ค่อยใหญ่นะคะ ดูนี่นี่นี่ ติดกับพื้นเลยค่ะ จะมีเมล็ดข้างในไหมนี่ ดูสิต้นไอ้ลูกมันยาวมากค่ะ โอ้โหเต็มต้นเลยนะคะ แต่ลูกนี้นะใหญ่นะอาจจะมีเมล็ดข้างในด้วยจ้ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย อันนี้หลังบ้านนะคะ พอดีต้นนี้แม่ก็ตัด ตัดแล้วข้างบนค่ะ ตัดแล้วเขาก็ไม่ตายนะคะ แล้วยังมีลูกออกมาเยอะเลย ลูกเขาไม่ ไม่ค่อยสมบูรณ์จะทำยังไงดีนะคะ ไม่ค่อยสมบูรณ์เลยลูกดกมากจ้ะ เสียดายเนาะถ้าเราไม่ตัดข้างบนน่ะ อันนี้กิ่งมันขึ้นมาใหม่ แล้วก็ลูกเขาก็ไม่ค่อยสวย แต่อาจจะมีเมล็ดข้างในบ้างนี่ เม็ดเม็ดข้างในน่ะโอ้โหอันนี้ติดนะ ติดต้นเลยน่ะแน่นเปี้ยเลย มาด้วยจ้า ขนุนอะไรลูกดกขนาดนี้นะ แต่ลูกเขามันยาวๆนี่ เต็มต้นเลยจ้ะ มาถึงข้างล่างเลย นี่จ้า ติดดินเลยนะคะ อันนี้ใหญ่มากเลย อาจจะได้กินมั้งในลูกนี้นะมันใหญ่นะ แต่พวกนี้นี่ สงสัย มันจะเสียละมั้งนี่ถ้าขึ้นแบบนี้นะ ขึ้นสีดำๆนะ ลูกเขาก็ดกมากเลยนะ ติดกับพื้นเลย เสียดายเนาะถ้าเราไม่ตัด ถ้าเราไม่ตัดต้นน่ะข้างบนน่ะ แม่ปล่อยไว้ว่าจะเอาครึ่งหนึ่งนะทำเป็นร่มนะคะ หลังบ้านจ้ะ ติดกับอบตเลยจ้ะ มาชมด้วยค่ะมาชมด้วยกันกับแม่นะคะ แค่นี้ก่อนจ้า ชมอิ่มแล้วแค่นี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ